ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
มาเรื่องต่อไปสายต่อไป ประสบการณ์รุ่นพี่ สามสิบปีที่แล้วมีแต่เรื่องเก่า พี่เล็กแหลม พี่เล็กแหลมจ๋า
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของรุ่นพี่ในอดีต นะฮะอ่ะ
ครับผม ครับ
พี่เล็กเชิญ
สวัสดีคุณแฟนครับแล้วก็ คุณ คุณโรสด้วยแล้วก็ป๋าออสด้วยนะครับ
ฮะ
เราไม่ได้มาคุยกันนานเป็นเดือนแล้วครับ
ใช่
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับเป็นเรื่องของรุ่นพี่คนหนึ่ง ครับ ที่จะไปเรียนอยู่ วิทยาลัยแห่งหนึ่งในศรีสะเกษนี่นะครับ
ฮะ
ก็ให้ชื่อว่าพี่นาย พี่นายก็จะมีกลุ่มเพื่อนแกจะมีพี่โจพี่เอ็ม ครับ พวกนี้ก็เรียนช่างกันนะครับเรียนเรียนอิเล็กทรอนิกส์
ฮะ
รวมพวกพี่ก่อนพวกพี่ที่จะมาพักอยู่ตรงหอเนี้ย พวกแกก็จะเช่าเช่าหอเป็นบ้านเป็นหลังนะครับบ้านเป็นหลังทีนี้ก็
ฮะ
ก็มีเรื่องกันมีปัญหากับเจ้าของเจ้าของบ้านนะครับว่าพวกแกทางนั้นเป็นวัยรุ่นก็จะมีการมาดื่มเหล้า
อืม
มั่วสุมกันนะเจ้าของบ้านเขาก็เลย ไม่ไม่จะจะอ่าไม่จะสบอารมณ์เท่าไหร่ก็เลยไล่พวกแกออกเนี่ย
อ่า อ่า
อ่า <laughs> ก็ไล่ออกก็ไม่มีหอพักทีเนี้ย ไปหาหอที่ไหนได้ก็ต้อง ตะเวนหาหอพักทีเนี้ยก็ไปหาที่ไหนก็มันก็ไม่มี มันก็เต็มหมดเนาะทีนี้ก็
ฮะ
หาไปหามาก็ เจ้าเอ็มก็เพื่อนแกก็บอกว่าเอ้ยกูมีหอใต้หอแล้วไว้ใกล้ๆวิไลเราเองเอง
ฮะ
ไม่ไกลเลย ตรงไหนวะเอาไปดูซิก็พากันไปดูไปหอ เข้าไปไปดูห้องเช่านะ ทีนี้ไปก็ พอไปถึงหอหอพักมันเป็นเส้นรอบเมืองนะ
ฮะ
อุ้ยเส้นรอบเมืองเนี่ยถ้าออกจาก หน้าวิทยาลัย เลี้ยวซ้ายไปเนาะก็ตรงไปเลยมันจะเป็น ถึงเส้นรอบเมือง แล้วก็ เป็นสามแยกเนาะปะออนมันจะเป็นคล้ายตัวทีละแต่แต่หอนี่มันจะซอยเข้าไปตรงตรงตัวทีพอดีเข้าไป
ครับ
ซอยเล็กเข้าไป ไอหอตัวนี้มันจะอยู่ตรงเกือบติดกับถนนใหญ่นะตรงเส้นรอบเมืองนะ
ฮะ
ประมาณห้าสิบเมตร พอเข้าไป พอเข้าไปในซอย ตรง อ่าตรงกันตรง ตรงข้ามหอหอมันจะเป็นจุดป่ามีทุ่งนาเนาะ
ฮะ
พื้นที่ประมาณสองไร่ นี่เข้าไปในหอฝั่งขวามือมันก็จะเป็น หอพัก ไม้ชั้นเดียว
อืม
แล้วก็เทพื้นแล้วก็มีทั้งหมดหกเจ็ดห้องนี่แหละ
ฮะ
ห้องมันจะหันหน้าชนกันตรงกลางจะเป็นห้องโถง
ฮะ
ห้องโถงก็เป็น ไม่มีฝ้าเพดานนะก็มองไปก็ร้อนอยู่เหมือนกันแต่แต่แต่ละห้องนี่สามารถ ปีนขึ้นไปมองห้องอยู่ได้สบายนะ
อ่า
ก็งงกันเอ้ย อะไรวะไปถามเอ็มให้เอ็ม ก็เจ้าของบ้านเขาก็มาก็ว่าเออ เอา ก็ถามราคาคืนเท่าไหร่ไอเดือนเท่าไหร่เอาก็บอกว่าห้องห้องละสี่ร้อย
อา
เออ แปลกมัน พี่นายแกก็นี่คือทำไมไม่มีใครพักเลยวะ
อืม
ก็ไม่ก็มันแกก็สงสัยเนาะ ไม่มีใครพักเลยวะ ก็ด้วยความที่ว่าไม่มีที่พักแล้วนะก็เลยต้องจำจำเป็นต้องต้องเช่าอ่ะ
อา
ก็เอาคนละห้อง สี่ร้อยก็อาทิตย์ละร้อย โอเคโอเค ก็ไม่สนใจถามเจ้าของห้องมันเกิดอะไรขึ้นก็ก็ ย้ายของเข้ามา
อา
แต่แต่ฝั่งฝั่งด้านด้านซ้ายมือก็พื้นที่เดียวกันว่า สองไร่นั่นแหละที่มันโดยรอบขอบชิด ฝั่งซ้ายมือตรงข้างกับหอมันจะมันจะมีพื้นที่เดียวกันจะมี ห้องอยู่สองห้องที่เป็นคล้ายๆยกยก ยกพื้นขึ้นสองศอกแล้วก็ทำเป็นกระต๊อบคล้ายๆเถียงนาแต่เป็นสังกะสีนะ
ฮะ ฮะ
มันจะมีคนพักอยู่สองอยู่สองห้อง
ฮะ
แต่ละออด เจ๊ก็มองไปดูเอ๊ะมันมีห้องพักสองห้องทำไมเจ๊พวกนั้นไม่มาพักตรงตรงที่เราพักนะ
อา
เจ๊ก็สงสัยเนาะเจ๊ก็มองดูเป็นเป็นเป็นพี่อยู่วิไลหนึ่งที่เรียนปวสกัน ก็เป็นสงสัยเอ๊ะทำไมเจ๊ไม่พักอยู่ตรงนี้วะทั้งที่ตรงนี้ดีกว่าไอ้ตรงนั้นมันเหมือนกระต๊อบเลยเจ๊พักได้ไง
อืม
เออแปลกเหมือนกันก็ไม่คิดอะไรมากมายก็ ย้ายของเข้ามาในห้องกัน ย้ายกลับมาเสร็จ ก็มีไปเรียนภาคบ่ายเนาะ ก็เข้ามาในพักในห้อง คืนแรกก็ ได้ยินเสียงนะพี่นายเล่าให้ฟังว่าตอนตอนแกกลับมานอนแกได้ยินเสียง
ฮะ
เหมือนอะไรบางอย่างที่วิ่งอยู่ตรงหลังคา มองขึ้นไป
อา
วิ่งรอบๆตรงหลังคาตึ้ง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  คิดแกคิดว่าก็ ก็เป็นแมวนะคิดว่าแมวแน่นอนนี่แหละ
อา ๆ
เป็นแมวตัวใหญ่แน่น่าดูอะไรอย่างเงี้ย แกสนใจละ ก็กลับไปเรียนเช้ามาก็ไปเรียนตามปกติภาคบ่าย
อา
แล้วก็แกก็สังเกตว่าไอ้พี่ที่ ที่เรียนปวสอีกวิไลหนึ่งเนี่ยจะมองพวกแกแบบแปลกๆนะ
ฮะ
แต่ก็ไม่ได้ไปถามแกก็อยากถามเหมือนกันไอ้ไอ้ห้องพี่ที่ฝั่งนี้ดีพี่มันไม่พักมันพักไอ้ห้องกระต๊อบไอ้ตรงนั้นนะ
อา ฮะ
ไอ้กระต๊อบนั้นมันมันจะติดกับไอ้รั้วรั้วของพื้นที่ไอ้หอนี่เนาะติดรั้วฝั่งนู้นเลยนะ
ฮะ
เลยหัวรั้วไปก็จะเป็นถนนใหญ่เส้นรอบเมือง
อืม
ก็มองหน้ามองหน้าแกแบบแปลกๆแกก็กลับไปเรียนที่เรียนภาคบ่ายตอนประมาณเกือบสองทุ่มกว่าๆแก ขับมอเตอร์ไซค์มาที่หอ
อืม
ก่อนจะเข้าหอเนี่ยมันจะเป็นทางทางดินไอ้ทางลาดยางมันจะสูงเลยข้างเข้ามาก็จะมองเห็นหอแบบแบบชัดเจนเลยนะ แล้วก็มองไปตรงหอแกมันแปลกๆมันป่าออสมันมันเหมือนไอ้โรงเตี๊ยมแล้ว มองไปเหมือนโกดังเก็บศพนะคล้ายๆกันเลยคือความคิดแกนะ
อืม อา ๆ ๆ
แกก็มองเห็นเลยตรงหลังคาน่ะ มันจะมีอะไรขาวๆนั่งอยู่ตรงหลังคา
หือ
สังกะสีตรงจั่ว
ฮะ
เขาขาวๆนะ
อืม
เป็นเป็นจะมองขึ้นมาจากไกลก่อนจะเข้าเข้าหอนะ
ฮะ
เป็นขาวๆแม่งนิ่งๆอยู่นะ เฮ้ยแมวหรือเปล่าวะแต่มันตัวใหญ่ไหมพอไปใกล้มันก็ตัวเล็กลงเหมือนแมวพอใกล้ถึงหอมันก็จะแวบลงข้างข้างหลังหอ
อืมๆ อืม อืม
โอ้ แมวเปล่าวะเออแมวก็แมววะ ไอ้เรื่องนี้แกไม่ได้ไม่เล่าให้เพื่อนแกฟังนะไอ้ไม่เล่าให้พี่เอ็มพี่พี่โจฟัง
อืม ฮะ
แกก็นอน นอนต่อสักพักหนึ่ง แกได้ยินเสียงอีกละเสียงวิ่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 งตรงข้างบนหลังคา
อืม
แต่พวกนั้นแกมองขึ้นไปไม่มีฝ้านะมีแต่คล้ายๆเป็นเป็นขื่อเลยนะพี่เป็นขื่อไม้ที่
เป็นขื่อแล้วก็หลังคาเลยเหรอ
เอาหลังคาเลย
อ่า
เอาคล้ายลุงเตรียมอ่ะเป็นขื่อหลังคาเลยเนี่ยไอ้ขื่อนี้สามารถปีนแล้วก็เข้าไปหาคนอื่น
อืม
สามารถข้ามไปห้องอื่นได้นะถ้าปีนถ้าปีนขื่อไป
คือชะโงกข้ามไปดูห้องข้างๆปีนเกาะขื่อไปได้ว่างั้นเถอะ
ไปได้สบายเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เออ เออ อืม
ก็วิ่งคือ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 ข้างบนบ้านเฮ้ย เป็นแมวอะไรวะแกก็สงสัย
อืม
ถ้าเกิดมีแมวจริงๆกลางวงกลางวันหรือตอนค่ำตอนบ่ายก็ต้องเห็นมันเดินอยู่หน้าหอใช่ไหมมาออดนะเป็นแมวเนาะ
ฮะ ฮะใช่
อันนี้ไม่เห็นนะเห็นแต่ดังอยู่ตรงหลังคาเกือบทุกคืนเลยแต่ตอนเขาแกมาพักอยู่อะ แกก็หลับเคลิ้มเคลิ้มไปเสียงดังเครื่องเครื่องก็หลับไปทีนี้ มันมีอะไรสีขาวๆเนี่ยป้าออด
อืม
โผล่มาจากหลังคาแล้วก็ไต่มาตรงขื่อ
เฮ้ย
ไต่มาตรงขื่อตรงขื่อตรงขื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โผล่ทะลุมาจากหลังคาเหรอ
เออจากหลังคาที่มีจั่วแล้วมันก็แวบลงมา
อ่าอ่าอืมอ่า
คล้ายๆแมวแมวโรยตัวน่ะ
อ่าอ่าอ่า
แมวโรยตัวมันจะเกาะแวบเข้ามาตรงขื่อนะแต่ก็อะไรวะ
อืม
แต่ก็คุมโปงละเอ้ย ใช่แน่นอนละไม่ใช่แมวแล้วก็ว่าอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้แกแกแกก็ไม่เล่าให้เพื่อนแกฟังนะ
อืม
ทีเนี้ย แกตื่นเช้ามาตอนบ่ายๆเนาะแกก็ตื่นบ่ายไอ้แกไปทำงานตอนไอ้ ไปเรียนตอนบ่าย
อืม
ไอ้พวกพวกที่เรียนอยู่เออเกษตรนั่นแหละพวกปวสเกษตรแกก็มา เพื่อนแกก็มาลมซุบซิบกันซุบซิบซุบ
อืม
ก็ไม่สนกล้าถาม แล้วไปเรียนพอวันที่เกิดเรื่องนะป้าออสวันนั้นพวกพวกพวก
ฮะ
พวกแฟนเพื่อนแกก็มาพวกผู้หญิงแล้วก็นั่ง กินเหล้ากันว่าไอ้หกโถงตรงกลางมันจะมีจะมีแค่
อ่า
มันจะมีแค่นั่งเล่นทำอาหารกันกินกันได้
อืม
แล้วลืมลืมบอกที่ห้องแกไอ้ไอ้ห้องแกทุกห้องจะมีเตียงนะเอาเตียงเตียงไม้น่ะ เอาไม้เอาไม้ไม้กระดานมาทำเป็นเตียงอ่ะ
อืม ฮะ
อ่าอ่าประมาณนั้นแหละในห้องอ่ะทีนี้ก็ แกก็เลิกประมาณสองทุ่มก็ทำอาหารกินกัน
ฮะ
อีกท่าร้องเพลงกัน มีความสุขอ่ะ
อืม
ทีเนี้ย กินไปไปประมาณดึกๆแบบ พี่นายแกก็รู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วคงจะไม่สบายเพราะพวกแกก็ไม่ได้นอนเนาะแกได้ยินเสียงแต่ทั้งคืนน่ะ
ฮะ ฮะ
แกก็ไม่ได้นอนก็ไม่สบายแกก็ขอตัวเข้าไปนอนก่อน ก็ไปนอนสักพักหนึ่ง ก็เคลิ้มเคลิ้มหลับอ่ะเคลิ้มเคลิ้มเกือบคือห่มผ้าเนาะ
เออ
ห่มผ้า แกก็ มีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างวิ่งกระโดดขึ้นบนเตียงมาซุก
โอ้ย
ตรงข้าง ตรงผ้าห่มแกซุกซุกเข้ามา
เออ อ่า
ซุกซุกเข้ามา อะไรวะแกว่ามีใจก็ ก็ปัดลงไปสิเฮ้ยปัดลงไปลงเตียงเอาเอามือปัดออก
เออ
ตกลงไปนะกระโดดลงก็ ลงไป สักพักก็วิ่งขึ้นมาหาแก หาอีก
เออ
ตรงซอกซอกแขนแก
ครับ
ด้านขวาแล้วก็ปัดตกเตียงไปอีก
อืม
อะไรวะแมวอะไรวะอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
ครั้งที่สามขึ้นมาอีกมาซุกนี่อะไรก็จะเรียนอิเล็กทรอนิกส์เนาะตอนนี้มีไฟฉายเล็กเนาะ เปิดถกผ้าห่มขึ้นเอาไฟส่องหน้าดูโอ้ตาเอ้ย
เออ ยังไง
มันไม่มันไม่ใช่แมว
โอ๊ย
มันเป็นหน้าผู้หญิงแก่ๆนะป้าออส
โอ๊ย เชี่ย
แก่ๆตัวเล็กๆเหมือนแมวอ่ะพี่
เออ
ไอ้
ว้าย
ขาวๆมันไม่ใช่ขนแมวมันเป็นชุดชุดไอ้ใส่ไปไปวัดไปธรรมะนะป้าออส
เออ ๆ ๆ ๆนึกออก
โอ้ย
ๆ
แก โดดทะลุเห็นหนังหนังจีนได้หนังผีจีนโดดแกก็ดีดตัวขึ้นจากเตียงไป ขึ้นไปเอามือจะไปวิ่งไป ไอ้ประตูลูกบิดนะป้าออสวิ่งเข้าไปเหมือนมีอะไรตบมือแกออกอ่ะจับไม่ได้นะ
ครับๆเออ
ครั้งที่หนึ่งตบออกครั้งที่สองตบออก
ว้าย
ครั้งที่สามแกกั้นใจดึงไอ้ลูกบิดออกดูมาเป็นเป็นยวงนะป้าออสแล้วก็ถีบลูกไป
โอ้ โอ้
เพื่อนก็ตกใจเฮ้ยเป็นอะไรวะนาย
เออ
ไอ้ห่าผีหลอกกู
เออๆ
ไอ้ไม่ใช่แมวเป็นยายแก่น่ะไอ้แก่ตัวเล็กๆมันมีปะเนี่ยมึง
เออ ว้าย
มึงมึงมึงบ้าหรือเปล่ามึงมึงฝันหรือเปล่า
เออ
ไม่ฝันผีหลอกจริงๆพวกผู้หญิงก็สองสามคนก็ตกใจเนาะ
อื ม ๆ ๆ
ทีเนี้ยไฟมันก็ดับทีเนี้ยเฮ้ยมันก็ดับ ไฟดับหมดเลยนะ
ครับ
ดับไปตรงตรงหอเนี่ยไอ้ ไอ้รุ่นพี่ปวสที่อยู่ฝั่งตรงมีฝั่งตรงข้ามแกบ้านสองหลังกระต๊อบอ่ะ
อา
ได้ยินแกได้ยินพวกนี้ร้องก็ปิดประตูปิดไฟเลย
เออ เออ
พี่ปวสน่ะ
ครับ
สักพักหนึ่งอ่ะ มันก็ยินเสียงคากคากอยู่ตรงขื่อมันเหมือนไอไต่ตรงตรงฝาเพดานแล้วขึ้นมาตรงขื่อปะออด
เออ เออๆ เออ ๆ ๆ
แกส่องไฟไปโอ้ยยายคนไอ้ตัวเล็กๆคนนั้นไต่ตามขื่อมาหาพวกแกตรงที่แกกินเหล้ากันน่ะ
เฮ้ย โอ๊ย
โอ้โอ้โหมันไต่ขึ้นมา
อืม
ตรงตรงขื่อแล้วก็ก้มก็ ห้อยลงมามองดูอ่ะ
ครับ
หน้าเหี่ยวเหี่ยวใส่ชุด้ไอ้
โอ จะทำบุญตอนเช้าอา
สีขาวๆมันคนไปไปวัดนั่น
เออ
โอ้ยเพื่อนแกทุกคนวิ่งออกจากหอเลยปะออส
ๆ ครับ
วิ่งออกจากหอเลยแกว่าจะวิ่งไปหาไอ้พวกพี่ปวสแกปิดประตูเลยปิดไฟเลยพวกนั้นอ่ะ
อืม
เออแล้วก็วิ่งหนีออกไปข้างนอกเลยไปตรงตรงตรงเส้นเส้นรอบเมืองอ่ะ
ครับ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมอไซค์ไม่เอาเลยทีเนี้ย
ครับ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ไปนั่งอยู่ไปนั่งอยู่ตรงไอ้ขอบถนนแล้วก็มองมาที่หอจนเช้าปะออสไม่กล้าเข้าไปน่ะ
ครับ ครับ
มองดูหอมก็มองคุยกันว่าที่เกิดอะไรขึ้นวะ อุ้ยพี่มาอยู่กันได้ยังไงผู้หญิงผมหนูลองดูหอพี่ยังกับยังกับโลนางเก็บศพลงเกี๊ยมสมัยจีนโบราณเลย
อืม
อยู่กันได้ไงเนี่ย ผมก็ถามเอ็มเอ็มได้หอนี่มันจากไหนเอ็ม พอดีกูไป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 เจอไอ้ลุงแกรู้จัก
เออ
แกอยู่ในซอยแถวนั้นน่ะไอ้ไอ้หอมันอยู่หน้าปากซอยเนี่ยปะออสเนี่ยปากซอยเนาะ
ครับ ครับ
มาห้าห้าร้อยห้าสิบเมตรอ่ะพอตรงเข้าไปในซอยจะเป็นหมู่บ้านต่างๆนะแต่ไอ้หอนี่มันมันมันอยู่ตรงหน้าปากซอย
ครับ อืม
พอเจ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 อลุงแกว่าเออมาดูหอนี่สิ
อืม
ราคามันถูกก็มันก็มาพาพวกพี่นายพี่โจมพี่โจมาตรงเนี้ย
ฮะ
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยเนี่ย หลังจากวันนั้นนะป่าอ๋อไอ้ทรงผมแต่ก่อนทรงผมเพลงสมัยก่อนเพลงเต่าสมชายเนาะใส่ผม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 ไอ้ผมบ๊อบกันใช่ไหม
ฮะ
ผมแสกกลางเนาะ
เออ
พวกนั้นหัวโกนหมดเลย
ว้าย
ทั้งพี่นายโกนหมดเลยนะสมชายหัวโปกไปเลยแหละพวกนั้นอ่ะ
เออ เออ โอ
ทั้งผู้หญิงเหมือน้กัน ไปลงรถน้ำมนต์อะไรกันก็ผ่านไปก็ ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นกัน
อืม
ทีเนี้ย ไอ้แปลกนี่น่าอะไรพี่ปวส วิไลเกษตร ถึงไม่กล้ามาพักอยู่ตรงเนี้ย
แล้วพี่พี่เขาได้คุยกับพี่เขาไหม
ก็ได้คุยอยู่
เออเออเขาว่าไงอ่ะ
ว่าโอ้ยพี่นี่ เห็นจนบ่อยแล้วที่แรกมาอยู่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยแล้วพี่ก็อยู่ตรงนั้นล่ะ ก็
เอ้า
ก็ก็เจอเหมือนกัน ก็เลยออกมาอยู่ตรงเนี้ย ตรงบ้านสองหลังนี่แหละ
เออ
ก็มีอะไร ทุกๆวันธรรมดานะก็จะเห็นไอ้ตัวนี้เรานั่งอยู่ตรง ตรงจั่วน่ะไอ้ตรงหลังหลังตรงหลังคาบ้านน่ะ
เออ
ก็มองเห็นนะตัวเล็กๆเหมือนแมวล่ะแต่หน้าหน้าเป็นเป็นผู้หญิงแก่ๆนะ
ฮะ
พอถึงเวลาสองสามทุ่มนะแกจะรีบพวกเนี้ยเธอพี่พอสอแกจะรีบปิดประตูเลย
อ
ปิดประตูเลย
ืม
แล้วไม่ดูเลยใช่ไหมงั้น แต่แปลกมันไอ้ไอ้ผีตัวเนี้ยมันไม่กล้าเข้ามาในบ้านสองหลังน่ะมันอยู่ตรงไอ้ไอ้ตรงห้องหกห้องโรงเตียมมันอ่ะมันไม่กล้ามา
คือนั้นมัน มันคนละรั้วคนละรั้วกันถูกไหมคนละที่ดิน
ที่เดียวกันเลย
เหรอ เอาทำไมทำไมเขาไม่ข้ามไปตรงนั้นน่ะ
ที่เดียวกัน ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ที่เดียวกันเลยห่างกันคือว่าหันหน้าชนกันนะห่างกันประมาณสิบเมตรนะป้าออสที่ที่เกือบสองไร่นะ
อืม อืม
เพราะว่าที่ที่ที่พี่วิทยาลัยเกษตรปวสเนี่ยมันจะติดกับถนนถนนติดกับรั้วติดกับฝั่งถนนเลยนะ
ครับ แล้ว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 สุดท้ายรู้ไหมว่ายายายยายคนนั้นคือใครอ่ะ
ติดรั้วนะ เป็นเป็น บางคนก็บอกว่ามันเป็นผีอาคมหรือว่าเป็นพวกปงพวกปอบที่เขาเอาไปตัวตรงนั้นน่ะ ก็แต่บ้านผมก็มีคือผู้ผู้ไอ้เชื้อที่พันธุ์เขมรก็มีนะเอาที่ที่อย่างนั้นเนาะ
ใช่ใช่เพราะอันเนี้ยคือคือที่ที่เรื่องเกิดขึ้นที่ศรีสะเกษนะคุณผู้ฟังคุณเล็กแหลมก็น่าจะใช่
เออ ครับ ไอ้
เพราะว่า
ไอ้หอนี่ผมครับครับไอ้หอนี่ผมก็เคยเห็นนะผมก็เคยผ่านไปนะตอนผมไปเที่ยวกับเพื่อนขี่ผ่านไปเหมือนกันนะผมก็ยังเห็นมีความทรงจำผมก็ผมก็เห็นผมก็รู้ว่าเป็นหออะไรจำได้
ฮะ แต่สามสิบปีมาแล้วแต่ตอนนี้ยังอยู่ไหม
ไม่ได้ไปดูเลยครับป่านนี้เขารื้อไปแล้วมั้งก็ทำอย่างอื่นนะมั้งเป็นเป็นเจริญเนี่ยทำอะไรอย่างอื่นแล้วล่ะ
อืม อืม
แต่ก่อนมีแต่ป่าไง
เป็นไปเป็นไปได้นะที่เป็นแบบ เป็นแบบปอบอาคมอ่ะ
เออประมาณนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นนะป่า
เพราะว่ามันเป็นแมวไง แล้วเห็นเป็นแมวแล้วเป็นคนแก่ตัวเล็กๆแล้วเป็นชุดขาวอ่ะเหมือนแบบ
ครับ
อันนี้ป๋าเดาล้วนๆเลยนะได้ปอบอาคมเหมือนแบบเป็นแม่ชีอ่ะแม่ชีแมว
เดาถูก
ผี
เดาถูกกับป๋าเดาถูกเดาถูกพูดแล้วผมขนลุกเลยเดาถูกเลยล่ะ
ถูกไหม
ตอนก็มันก็มีลักษณะคล้ายกันผมจะเล่าให้ฟังในนิดนึงนะ
อ่ะ ฮะ
ไอไอตัวแบบเนี้ยที่เห็นนะ ไอพวกน้องๆผมก็เป็นคอนวอยแล้วก็เป็นพวกเครื่องเสียงเนาะก็จะไปทำการแสดงพวกพวกหมอลำเนาะ
ฮะ
อยู่ที่อำเภอหนึ่งอยู่ศรีสะเกษอำเภอที่มีชุมชนบ้านเขมรเยอะ แล้วก็เก็บเครื่องพุงเครื่องเสียงเสร็จแล้วพอดีกำลังยกขึ้นลงขึ้นรถ
อ่า
แกก็ก็ยินเสียงอะไรตรงตรงต้นไม้อะตรงสายไฟนะป้าออส
ฮะ
กระโดดก็คือจากต้นไม้มากระโดดมาตรงสายไฟ
ฮะ
หันหันไปมองอ่ะพี่ป้าออสเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแก่ๆชุดขาวห้อยตรงตรงสายไฟแล้วก็ไต่สายไฟก็ไต่อย่างรวดเร็วกระโดด
เออ โอ้ ว้า
ข้ามไปฝั่งนู้น
ฮะ
ลักษณะเดียวกันเลย
โอ้นั่นปอบวิชาแหละ ปอบอาคมปอบวิชาเออ
ครับ บอกวิชานั่นแหละ
โอ้ คือ อันนี้สามสิบปีนะพี่เล็กแหลมตอนนั้นแบบ มันเป็นไปได้ล่ะเพราะตอนนั้นอ่ะ ป่าว่ามันเยอะอ่ะ ยุคนี้มันเจริญขึ้นอ่ะก็อาจจะเห็นน้อยแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะก็เห็นน้อยอาจจะเห็นในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป
เยอะป่าเยอะ ครับ ครับ แตกต่างกันที่การลุกสมัยนะป่า
อืมอืมอืมสนุกสนุกโหย
โอ้ยผมผมผมขี่ไปดูนะตอนนั้นผมเข้าไปเรียนเหมือนกันนะพี่ไปเล่าให้ฟังงานนั่นแหละผมก็ขี่เข้าไปตรงหอตรงนี้นะ
อ่า เออ อ่า
ออกจากวิไลไปล่ะมันจะเป็นเส้นรอบเมืองก็ผ่าไปเลยขี่ก็ไป เล่นกับเพื่อนเจ้ากันก็ผ่านนะ
อ่า
มันจะเป็นเนื้อที่กับสองไร่มีรั้วลวดหนามล้อมรอบนะ
ฮะ
แต่เข้าไปในหอในฝั่งขวามือจะเป็นหกห้องไอ้ตรงข้างเป็นบ้านสองหลังตรงนั้นล่ะ
อืม
โอ้ยเป็นถ้าเป็นบรรยากาศเหมือนกับลูกทุ่งนะป่าออสใครๆจะมาแหกปากร้องเพลงก็ไม่มีใครใครว่านะป่า
อืมอืม ครับครับ แหม่มัน
ครับ
ต้องนึกภาพตามนะเพื่อนๆว่ามันสามสิบปีที่แล้วอ่ะ เอ่อ สามสิบปีที่แล้วมันคือพูดง่ายๆอ่ะผิดหูผิดตา ภาพตอนนี้กับตอนสามสิบปีที่แล้วนะใครที่ไม่ได้ไปนานๆเนี่ยไปทีก็หลงอ่ะจำที่ไม่ได้หรอกว่ามันอยู่ตรงไหนมุมไหนเพราะว่าความเจริญมันแบบไปไกลแล้วอ่ะ
ครับ ใช่ใช่
นะฮะ
พวกที่ปวพวกที่เกษตรก็จะมาพักก็จะเอาเบียดด้วยนะคันเบ็ดก็ไปไปปักถึงปักเบ็ดกัน
เออ ฮะ
ตรงข้างข้างหลังที่มันมีทุ่งนาเนาะแต่ก่อน
อืมอืมอืม
เด็กเหมือนกัน คุณละกดลุก
สนุกสนุกโอเคพี่เล็กแหลม พี่เล็กแหลมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับป้าออส
สวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ